สวัสดีครับ EP นี้นะครับ Thescreenology นะครับมีบทความดีๆมานำเสนอนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับ ชนิดของผ้านะครับจะมีอยู่ 3 ประเภทนะครับ เราควรเลือกซื้อเสื้อยืดผ้าแบบไหนดีนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็คือผ้าฝ้าย 100% นะครับผ้าใยสังเคราะห์ 100% ผ้าผสมนะครับ โดยแรกๆนะครับให้นึกถึงผ้า cotton 100% คือผ้าฝ้ายนะครับ cotton นะเป็นเส้นใยธรรมชาติ 100% นะผลิตจากฝ้ายสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีซับเหงื่อได้ดีเยี่ยมนะครับหลายคนอาจจะสงสัยแต่ละร้านนะครับ cotton 100% เหมือนกันแต่พอไปจับดูรู้สึกหนานุ่มต่างกันนั่นเป็นเพราะว่า cotton นะครับก็มีการแบ่งตามเกรดนะครับโดยแบ่งประมาณนี้นะครับเป็น cotton OE เกรดต่ำสุดนะครับ cotton semi เกรดปานกลางนะครับแล้วก็ cotton comp นะครับเกรดที่ดีที่สุดนะครับแบ่งตามขนาดเส้นด้ายที่ทอนะครับก็คือ cotton No 20นะครับเส้นด้ายก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ cotton No 32เส้นด้ายจะมีขนาดเล็กนะครับผมแล้วก็ cotton No 40เส้นด้ายมีขนาดเล็กที่สุดนะครับข้อดีของมันนะสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีผ้านุ่มเนียนสวยดูดซับได้ดีอีกด้วยนะครับอย่างที่2นะเป็นผ้า TK หรือผ้าใยสังเคราะห์หรือผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับเรียกอย่างหนึ่งเป็นเส้นใยสังเคราะห์ผลิตจากโพลีเอสเตอร์คุณสมบัตินะครับผ้าจะไม่ค่อยยับนะครับอยู่ทรงไม่ย้วยสีไม่ตกเสื้อยืดที่ทำจากเนื้อผ้าประเภทนี้นะครับก็จะมีราคาถูกนะครับข้อดีของมันนะครับผ้าอยู่ทรงไม่ค่อยยับสีไม่ตกผ้าไม่หดเมื่อผ่านการซักแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ อย่างที่3นะครับคือผ้า TC และ CVC นะครับผ้าผสมระหว่าง cotton และโพลีเอสเตอร์นะครับผ้าทั้ง2แบบเป็นผ้าผสมระหว่าง cotton กับโพลีเอสเตอร์แต่ความต่างคือผ้า TC อัตราส่วนโพลีเอสเตอร์ 65 ผสม cotton 35 นะครับผ้า CVC นะครับก็คือผ้า cotton ผสมโพลีเอสเตอร์นะครับ 70-50% นั่นเองนะครับหรือโพลีเอสเตอร์ประมาณ 15-30% นะครับข้อดีนะครับทดแทนข้อเสียของผ้า cotton ได้ดีเยี่ยมนะครับแล้วผ้าหดน้อยหรืออาจจะไม่หดเลยด้วยนะครับดูดซับเหงื่อได้ดีกว่าผ้าทั่วไปนะครับ Thescreenology ของเรานะครับก็มีคุณภาพผ้าให้เลือกหลากหลายมากนะครับเสื้อยืดจาก Thescreenology เป็นผ้า cotton 100% ครับคุณภาพระดับ semi นะครับขนาดเส้นด้ายให้มีเลือกเบอร์ 20 32 และ 40 นะครับทอด้วยช่างฝีมือคุณภาพนะทำให้ผ้าความหนานุ่มและเนียนเรียบระบายอากาศได้ดีแต่ไม่บางเกินไปนะครับสนใจติดต่อไลน์นะครับใต้คลิปที่จะให้ดูกันได้เลยนะครับผม